วเหน็บทรวง หยาดเพชรร่วง ร่ำไห้ผ่าเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจน้ำตานอง ไฟสุมกองแผดเผาในดวงมาร ธ สถิตในใจตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกาสั่นสะท้าน เสด็จสู่สวงสวรรค์สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวายความอาลัย
24 ตุลา ดังฟ้าฝ่า บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ของผสมชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้ม แสน อาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้าเนาสวรรค์ โทมนัสจาบันคร่ำครวญให้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา
บัดนี้ทากะลีลาหลวงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์ สู่สวรรคาลัย ไปบ่คืนนออวยคง ผู้จันลงโลกลา คือดังแสงจันทราแงเงาได้สาดส่อง แสงสว่างกะจางแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย ปวงพระโศกใหญ่น้อยได้ยินข่าวมาแสนโอ โหมมนัสแสนทุกข์ให้โศกา อะไร ล้น คือดังหงพ่อคนเขาสู่เมนไหวสัน ให้โศกาจาบันวันระทมตรมเศร้าพระแม่เจ้าบ่ตาวคืน พระโศกไทยให้สะอื้น พระโศกไทยให้สะอื้นน้ำตาลังลิ้นไหล ลมพะพายผ่านพัดสมินเคียงน้ำตอง ท้องฟ้ามองคนเศร้า เดือนและดาวกะเงางวมโอ้ย คือเห็นความพระแม่ตันจาเว้ากาวจี ถึงว่าราคาวนี้พระศกไทย สิน้อมว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนานีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติพระแม่เจ้า คืนเนาฟ้า สู่วิมานสู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ ย ละนา
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้า คณะกรรมการบริษัท คณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี กรีนไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผม พร้อมหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนะครับ นั่งตามอัธยาศัยนะครับ ในช่วงนี้ ในพรุ่งนี้ถือว่าชาวไทยทุกท่านนะครับ ร่วมกันไว้อาลัยแด่แม่ฟ้าหลวงของพวกเรานะครับ เราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ พี่น้องปวงชนชาวไทยท่านนะครับ อยู่ในความอาลัย ขอบพระคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานท่านครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเรา เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก กรีนไบโอทรีทเมนต์ ครีมบำรุงเส้นผมที่มียอดขายสูงสุดถึง 200 ล้านซอง พร้อมด้วยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ภาค 1 และภาค 2 สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้า ศิษย์นำพ่อก่อนำครู บ่เคยได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานเอาความรู้ให้ ลูกนี่ขอยกไว้ เทิงเกล้าเทิงหัว บ่เคยหลงลืมตัว ผิดข้อง